ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแถลงอะไรหน่อยนะครับผม เนื่องจากตอนนี้นะครับ ผมมีผู้ติดตามนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบแปด คนนะครับ ผมก็คุยกับน้องๆเพื่อนๆในแคนไปนะครับว่าถ้าครบร้อยซับผมก็จะแจกรถนะครับผม ตอนนี้น้องๆก็เริ่มไปหาคนมากดให้นะครับผม เราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าจะครบร้อยซับเมื่อไหร่นะครับ ก็มาแล้วนะครับ น้องมันบอกให้นับรอเลยนะครับผม เก้าสิบเก้า คนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมนับถอยหลังรอเลยนะครับ อีกแค่คนเดียวเท่านั้น เรามาลุ้นกันนะครับผู้ติดตามจะหนึ่งร้อยในอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เท่านี้ก็คนติดตามหนึ่งร้อยแล้วนะครับ เย้ครับผม ตอนนี้ช่องของผมก็มีผู้ติดตามเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มากดติดตามกดไลค์ดูคลิปของผมนะครับ สำหรับคนที่ติดตามแล้วก็อยากจะขอให้ติดตามต่อไปนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปสอนลงเยอะๆนะครับ ชอบก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผม โดยรวมแล้วผมลงคลิปสอนเกม Car Parking มานะครับ ก็ประมาณเดือนนึงนะครับ โดยประมาณเดือนนึงนะครับ ก็มีผู้ติดตาม หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็มีคนดูทั้งหมดนะครับ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับ ภายใน ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ จากที่ดูนะครับ เพื่อนๆจะชอบให้ผมสอนทำ สี่หนึ่งสี่ นะครับ เพราะว่าคนดูเยอะมากเลยนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปสอนลงให้เยอะๆนะครับผม อยากให้ทำรถอะไรเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามที่กดไลค์ที่ชื่นชอบผลงานของผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ผมก็มีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วครับ แค่นี้ สำหรับคนอื่นนะครับร้อย sub มันอาจจะดูน้อยนะครับผมแต่สำหรับผมนะครับเพิ่งหัดทำนะครับ เดือนเดียวผมว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ภูมิใจแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมกันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำรถแรงๆรถอะไรเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับ ถ้า คอมเมนต์ไหนมีคนขอเยอะผมก็จะทำลงให้ก่อนนะครับตามลำดับนะครับ ผมเองก็เพิ่งหัดทำ YouTube นะครับถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ บอกกันได้นะครับผมผมก็จะไปปรับปรุงแก้ไขให้นะครับ ส่วนช่องแล้วก็คลิปนะครับผมก็จะพยายามพัฒนาเรื่อยๆนะครับปรับปรุงเรื่อยๆนะครับผมให้เพื่อนๆดูกัน สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ คลิปที่ผมสอนมันอาจจะยาวไปก็ ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากผมก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจมากที่สุดนะครับผมเลยสอนแบบละเอียดนิดนึงนะครับ ถ้าหากคลิปน่าเบื่อหรือว่ามันยาวไปเพื่อนๆก็บอกได้นะครับผมผมก็จะพยายาม รวบรัดให้มากที่สุดนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นแบบไหนก็คอมเมนต์บอกผมมาใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็อ่านทุกคนนะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ผมก็อยากให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นกันนะครับผม ยังไงผมก็ฝากช่องฝากคลิปด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อย Subscribe ครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ